นะวันนี้ก็ ไป เพิ่มเติม skill การ ดูพระรู้จักพระเครื่องกัน นะวันนี้ไปเพิ่ม skill การดูพระการรู้จัก พระเครื่องกัน โอเค มา ถ้าพร้อมแล้ว165ท่านมีใครมีคำถามพิมพ์ไว้เลยนะครับไม่อยากให้เห็นปากซีดๆของผมไปดูพระสวยๆกันดีกว่า ดูสิครับว่า วันนี้ผมได้พระเครื่องอะไรมาบ้าง นี่ วันนี้ได้มาชอบมาก นี่วันนี้ได้มาชอบมากเพื่อนๆ นี่ โอ้โห จริงๆนะผมชอบเนี่ยผมชอบ นะ ผมว่า ของแบบเนี้ย ทำยาก ทำน้อย ผมว่าวัตถุมงคลแบบนี้ทำยากทำน้อย และต้อง ทำเป็นกรณีพิเศษ เรื่องราคาพระ ไม่มีราคากลางหรอกครับ นะแล้วแต่ความศรัทธาของผู้เช่าและผู้ปล่อยเช่า นะครับ นี่นะครับผมว่า คือจริงๆอ่ะ เหมือนสัญลักษณ์ของพัดยศนะ เหมือนสัญลักษณ์ของพัดยศ นะครับ นะเนื้อโลหะแบบนี้แท้ไหมเพื่อนๆ เนื้อโลหะแบบนี้แท้ไหม แล้วเป็นพิมพ์พระฤาษี ซึ่งผมบอกเลยว่าพิมพ์พระฤาษีเนี่ย เป็นสิ่งที่ ก็เรียกว่าผม เคารพบูชาแล้วกัน เนี่ยพระฤาษีเนี่ย เอาว่าพระเกจิ ทุกองค์อ่ะ ยังต้องบูชาพระฤาษี เนี่ย แม้กระทั่งเทพ นะทวยเทพเทวดาก็ยังต้องนะ นับถือพระฤาษี นะครับยังต้องนับถือพระฤาษี นี่ นะฉะนั้น ถ้าคุณรู้ เกี่ยวกับพระเวทจริงๆพระเวทแทบจะทุกแขนง กำเนิดจากพระฤาษีครับ นะ นี่ นะครับโอ้โหพอ วันนี้ เพื่อนเอามาให้ นะก็ต้องรีบเช่าไว้ เป็นพัดยศ เนี่ยถ้าเราแสดงถึงสัญลักษณ์เนี่ยเป็น พัดยศ นะครับ วัดไหนวัดสุทัศน์แหละ ถามวัดไหนนะวัดสุทัศน์แหละ นะครับ เนี่ยการหล่อแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยนะครับก็วัดสุทัศน์แหละครับ ไม่คนละแบบกับพ่อเงินบางคลานนะครับ แบบเนี้ย จะอยู่ในโซนเหลืองอมเขียว แบบนี้จะอยู่ในกริ่งวัดสุทัศน์ หรือชินราชอินโดจีน แบบเนี้ย อย่าเข้าใจผิดว่าโซนบางคลานนะครับโซนพ่อเงินบางคลาน อีกโซนหนึ่ง นะฮะ พี่ลามอสนะครับอ่ะเดี๋ยว ถ้าถามคำถามนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไขโจทย์ให้ละกัน ไขโจทย์เกี่ยวกับอะไร นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ เหรียญ นะครับ เหรียญแท้ ที่ ไม่ได้แกะบล็อกสด ดีไหม เพราะวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่ น่าจะลำบาก ถ้าอยู่ในสถานที่แล้วก็ นะฮะน่าจะโอเค ถ้าอยู่ในสถานที่ก็ น่าจะโอเคนะครับ พระตะกั่วหลอกชุบทอง อ๋อพี่ปิยราผมมีแอดมินอยู่แล้วนี่ครับแอดมินผมก็เก่งนะแอดมินดันโต๊ะเอาไหมพี่หน่อยลูกแอดมินผมก็เก่งนะผมบอกเลย นะครับ ให้สุดเลย โอเคอ่ะทำงานง่ายหน่อยแอดมินผมก็เก่งนะแอดมินที่ดูแลเนื้อผงใช่ไหมครับ อ่ะนี่ ไป หยิบพระ นะ ขึ้นมาคุย วันละ20องค์ปีหนึ่งก็ จะมีพระให้ชมกันเยอะอยู่ อันนี้พระที่ไหน อันนี้พระที่ไหน พี่ปิยราอะไรนะบางคน เอางี้นะครับ ไหนลองส่งเข้ามาใน inbox เพจตอนนี้หน่อย ก็ได้ครับคือมันจะเป็นอย่างนี้ ผมต้องให้ก่อนว่า พี่เหนือดวง คือพ่อเงินเนี่ย มีการทำในสองที่ ผมบอกอย่างนี้คือเทที่วัด เทที่วัด เทโดยช่าง ภาคกลางตอนบนเนี่ย นะครับก็จะเป็นเหลืองของผมใช้คำว่าเหลืองอมแดงแล้วกัน ถ้าจะอมเขียวอ่ะก็น่าจะเป็นที่ทำที่บ้านช่างหล่อ ที่พระนคร เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ถ้ารู้ให้ลึกก็คือว่าถ้าเหลืองอมเขียวเนี่ย น่าจะเป็นพิมพ์นิยม ที่เทที่พระนคร พระนครก็คือกรุงเทพนี่แหละ แต่ถ้าพิมพ์ขี้ตาหรืออีกหลากหลายพิมพ์ เพราะเงินเนี่ยไม่ได้มีแค่พิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมนะครับ รูปหล่อเพราะเงินเนี่ยถ้าถามผมมีมากกว่า10ทำมากกว่า10ครั้ง ที่ทันท่านนะมากกว่า10ครั้งและมากกว่า10รุ่น ที่ทันตัวเพราะเงินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำวัดท้ายน้ำ นะฮะวัดบางคลานวัดห้วยเขนเนี่ย นะบางคลานหรือนะวังตะโกใช่ไหม เนี่ยยังจะมีป่ามะไฟ เนี่ยยังจะมีวัดขวาง นะครับผมว่าที่ทันตัวเพราะเงินที่ทำกันที่พิจิตรเนี่ย น่าจะมีไม่ต่ำกว่า10วาระและ10วัด ที่ทันตัวท่านนะ แต่แปลกอย่างเรามักจะ ตีกรอบ เล่นเท่าที่เซียนเอามาขาย แต่เราไม่ได้นะไปศึกษา นะถึงความเป็นมาเป็นไปที่แท้จริงว่า หลวงพ่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านสร้างพระอะไรไว้บ้าง นะครับเหลืองอมเขียวไม่ผิดนะแต่จะดูได้แค่ อย่างเดียวก็คือพระที่สร้างจากบ้านช่างหล่อ อ้าวตกลงอันนี้ที่ไหน ครับ นี่ อันนี้ เป็น เหรียญหล่อ ที่ทันหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองแน่ๆ อันเนี้ยเป็นวัตถุมงคล ที่ทันหลวงพ่อน้อยแน่ๆไม่ต้องไปนั่งเถียงกัน นะครับ เนี่ย นะเนี่ยเป็นเหรียญหล่อของวัดศรีสะทองของหลวงพ่อน้อย นะวัดศรีสะทองที่ทันตัวท่านแน่ๆเหรียญปั๊มไม่ทัน เหรียญปั๊มรูปเหมือนนะไม่ทัน ที่ทันน่ะ เนี่ยมีเหรียญหล่อเนี่ย นะครับ สร้างในปี2484ด้วย แจกทหารไปรบสงคราม พระเก่งๆจะสร้างวัตถุมงคลในปี2484-85ได้ เพราะตอนนั้นถ้าไม่เก่งสร้างไปคนแขวนถูกยิงตายจบดับ นะเขาจะคัดแต่พระเกจิยอดฝีมือที่ทำวัตถุมงคลไปช่วย นะฮะทหารประชาชนตอนที่บ้านเมืองเกิดภัยสงคราม ลูกอมเมกะสิทธิ์ยังอยู่กับเจ้าโออยู่เลย ครับ นะฮะ นี่ พอเรามาดูแท้ไหมแบบนี้ เรื่องราวของโลหะหันหลังมาแล้วแท้ไหม ต้องบอกว่า ถ้าเป็น แฟนเพจผมจริงๆแบบนี้ก็เรียกว่าแท้ไร้ข้อกังขา เห็นไหมฮะโลหะ เป็นวัสดุทองผสมในที่มีในปี 2484 เทียบเคียงได้กับอะไร เทียบเคียงได้กับชินราชอินโดจีน เทียบเคียงได้กับพระหล่อเข่าจมหลวงพ่อเงินยายหอม เห็นไหม นี่เทียบเคียงได้กับนะ พระชัยพระกิ่ง นะครับเทียบเคียงได้กับ ไพลีพินาศ เนี่ย ต้องมองนะว่าพ่อน้อยนี่เก่งมากนะในตอนนั้นนะครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยวัดศรีสะทองนี่ถือว่าเป็นวัดที่รวม ทั้งคนไทยคนลาวคนจีนใครดวงตกต้องไปรดน้ำมนต์กับพ่อน้อยพระสมัยก่อนที่เก่งอ่ะคือน้ำมนต์ผมบอกเลย ที่เก่งจริงๆอ่ะคือน้ำมนต์ แต่น้ำมนต์ขายไม่ได้ไง ไอ้พวกพ่อค้าพระมันก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับน้ำมนต์ แต่จริงๆที่ช่วยชีวิตคนให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งล่อตายไล่ผีไล่เสนียดรังไรถอนของน้ำมนต์ทั้งนั้น อย่างว่าแต่พอน้ำมนต์มันขายไม่ได้ไอ้พวกพ่อค้าพระมันก็เลยไม่ค่อยพูดให้ความสำคัญ นะแต่ในอดีตนะของที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยคือน้ำมนต์ พระองค์ไหนที่ทำน้ำมนต์เก่งอ่ะ ลูกศิษย์จะเยอะ และเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะให้ความเคารพศรัทธาด้วย น้ำมนต์นี่คือสิ่งที่เห็นกันประจักษ์แน่ๆเนี่ยสาดไปปุ๊บผีเข้านี่ดิ้นทุรนทุราย ใครหน้าค้ำๆหน้าดำๆสาดน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ให้กินอ้วกออกมานะครับเป็นของที่โดนทำคุณไสย น้ำมนต์ทั้งนั้นนะครับ ใช่ไหมแต่น้ำมนต์ขายไม่ได้ นะ พวกพ่อค้าพระมันก็เลยไม่ค่อยพูดให้ความสำคัญกันเพราะน้อยเก่งกันน้ำมนต์มาก นี่ นะฉะนั้นถ้าจะหาของที่ทันตัวพ่อน้อยแท้ๆแน่ๆเนี่ยทัน เหรียญนาวรัตน์ยังเหรียญเป็นหมื่นๆอันนั้นไม่ทันนะอันนี้ทัน และเรื่องราวตอนที่พ่อน้อยเท พ่อน้อยเนี่ยเทเลย เนี่ยเทรอเนี่ย นะครับ เพราะเงินก็อยู่ด้วย เพราะเงินระยะหอมกับพ่อน้อยนี่เขาเพื่อนกัน เขาเพื่อนกัน นะครับ เททำพิธีหล่อแล้วก็เท ปรากฏว่าควันมันลอยขึ้นมา เขาก็บอก นะหลวงพ่อน้อยไม่กลัวทหารทิ้งระเบิดเหรอ ไม่กลัวเหรอนะไม่กลัวเครื่องบินจะบินมาทิ้งระเบิดหรือไง ถูกไหมฮะ พ่อน้อยบอก ก็มาทิ้งดิจะได้เอาลูกระเบิดนะ ลง มาเทเป็นพระซะเลย ไม่กลัวครับ นะเขาบอกเห็นควันขึ้นกลัวทหารนะจะมาทิ้งระเบิดพ่อน้อยประกอบพิธีกรรมเข้มขลังรุ่นนี้คือรุ่นที่ นะเอาจริงๆเนี่ย ไม่ยุคที่ยังไม่ได้มีการซื้อขายพระเครื่องกัน ของหลวงพ่อน้อยที่คนหาใช้อ่ะคือนี่ เอาว่าราหูเนี่ย ก็โด่งดังนะ แต่มาโด่งดังในยุคของหมอหยอง มากๆแต่เอาเถอะว่าจริงๆนะของที่เขาใช้กันจริงๆของพ่อน้อยเนี่ย วัวธนู ผมจะบอกให้เอาไม่เชื่อคุณลองไปถามคนที่ไม่เล่นพระดู แต่พอมามีการยุคบอกไอ้นั่นมีราคาไอ้นี่ราคาแพงเมคกันขึ้นมา ก็ ให้ความสำคัญกับราหู ยิ่งสามารถทำให้คนไปกราบไหว้หยอดตู้บริจาคได้อีกก็ นะก็โด่งดังกันไปก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรก็ดีงามทั้งหมด แต่ของที่คนสมัยก่อนเขาใช้คุ้มตัวกันจริงๆนะ เนี่ยคือพระหล่อแล้วก็วัวธนู บางคนบอกเอ้ยจริงเหรอจะเชื่อโอ๊ตได้ยังไงเอานะคุณดูหนังสมัยก่อนน่ะถ้าเจอผีร้ายๆอ่ะไม่มีอ่ะปราบด้วยราหูต้องปราบด้วยวัวธนูหมดอ่ะ นะเอาไว้เด็กๆอ่ะคุณดูหนังผีกี่เรื่องก็แล้วแต่ สู้ผีไม่ได้นะไม่มีคือเอาต้องเอาวัวธนูไปสู้ผีอย่างเดียว เด็กๆบางคนอยู่ริมคนาปั้นวัวปั้นควายเนี่ยจุดธูปเสกวัวที่ตัวเองปั้นด้วยกะจะให้เป็นวัวธนู นะครับ ฉะนั้นที่นะ โด่งดังจริงๆของหม้อน้อย วัดศรีสะทองคือวัวธนู น้ำมนต์ เนี่ยและพระหล่อที่แจกตอนสงคราม นะครับ แต่ด้วยความที่ว่านะ อย่างว่า นะพระราหูจำง่าย นะมีอัตลักษณ์แล้วก็มีเซียนเอาขึ้นมานะครับ โปรโมทกัน นะก็เลยนะครับ ก็คือดีงามทั้งหมด คือดีงามทั้งหมดแต่การใช้พระราหูจริงๆอ่ะผมถามจริงๆใช้กันเป็นไหม การใช้พระราหูกันจริงๆเนี่ย ผมถามคำหนึ่งว่าใช้กันเป็นไหม เนี่ยอย่างพระราหูเนี่ย เอาว่าราหูเนี่ย เขาไม่ได้แขวนกัน ตลอดเวลา ทุกเมื่อเชื่อวันนะ